แต่ออนเนี่ย
รู้จักคอร์สนี้
100
เพื่อนแนะนำมานะคะ
แปด
ก็อ่านแล้วก็
ดู
รู้สึกสนใจเพราะว่าเราทำงานประจำอยู่ก็
เขาก็จะพูดเป็นภาษาเดียวกันหมด
มีอาชีพเสริมอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราทำและอยากเป็นสิ่งที่เราชอบ
จะพูดภาษาเดียวกัน แชร์นิดนึงเมื่อวัน ขอโทษนะ เมื่อวัน
พอได้มาเรียนวันนี้ช่วงครึ่งเช้าเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่า
อังคารไม่ไปไหน
มันเป็นประโยชน์
แม่ผมไม่ต้องไปแล้วไปแล้วก็แต่เพื่อนไปกับทางหมู่บ้าน
ที่มันสามารถต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ย
ซึ่งไปใช้กับงานประจำก็ได้
พาไปโรงเรียน
แล้วก็จากสิ่ง
พูด
ที่เรา
ผมนั่งอยู่ด้วยนะ
ทำเป็นงานอดิเรก
คนแก่เขา
ซึ่งสามารถคิดว่าเป็นประโยชน์ อย่างน้อยก็ได้เพื่อนเพิ่มขึ้น
สนใจมากโทรมาบอกว่าอยู่ที่โทรศัพท์
ที่หลากหลายอาชีพและหลากหลายสาขา
ที่โทรศัพท์ทั้งหมดเลย
ค่ะ หลังจากได้เรียนมาแล้ว2 วันก็รู้สึกว่า ก็เปลี่ยนความคิดเดิมเหมือนกันจากที่เราทำงานประจำก็รู้สึกว่ามีอาชีพหลายๆอย่างที่น่าสนใจที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับปี 2020 นะคะ ก็โชคดี ที่ว่าได้มาวันนี้เพราะได้รู้จักเพื่อนๆอีกหลายคน แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะเป็น network ต่อกัน แล้วก็สามารถร่วมงานกันในอนาคตได้ ซึ่งถือว่าโชคดีมากค่ะที่ได้มาในวันนี้